ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับทองด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนเมืองจากวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลโนนอุดม อำเภอเมืองยาง จังหวัดนครราชสีมา มีเขตบริการโรงเรียน 5 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่บ้านเมืองจาก บ้านเมืองเก่า บ้านเมืองบัว บ้านเมืองไผ่น้อย และหมู่บ้านโนนสะอาด บริหารงานโดยนายอภิชัยหานศึก ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองจากวิทยา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 163 คน โรงเรียนเมืองจากวิทยาได้เข้าดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนเมืองจากวิทยาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ซึ่งยึดองค์ประกอบทั้ง 4 ด้าน คือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม และสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม ซึ่งในแต่ละห้องเรียนจะมีคณะกรรมการประกอบด้วย หัวหน้าห้อง รองหัวหน้าฝ่ายการเรียน รองหัวหน้าฝ่ายการงาน รองหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน และรองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม ตัวบ่งชี้ 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนเมืองจากวิทยาได้ดำเนินการประเมินผลการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกเดือน มีการประกาศผลห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นหน้าเสาธงทุกสัปดาห์ที่ 1 ของเดือน สำหรับปีการศึกษา 2566 มีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น จากจำนวนห้องเรียนทั้งหมด 11 ห้องเรียน มีห้องเรียนสีขาวดีเด่นจำนวน 11 ห้องเรียน คิดเป็น100%ตัวบ่งชี้ 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 แนวทาง โรงเรียนเมืองจากวิทยามีการดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยดำเนินงานภายใต้ 7 มาตรการ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ดังนี้ มาตรการที่ 1 นโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ของโรงเรียน มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในโรงเรียนปลอดบุหรี่ มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ตัวบ่งชี้ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนเมืองจากวิทยาดำเนินกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียน กิจกรรมกีฬาศูนย์เครือข่ายเมืองยางเกม การอบรมคุณธรรมจริยธรรมวัยใสใส่ใจธรรมะ กิจกรรมแห่เทียนพรรษาวันเข้าพรรษา กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่ไหว้น้อง กิจกรรมวันเด็ก และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี 2. มาตรการด้านการค้นหา ตัวบ่งชี้ 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนเมืองจากวิทยาดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล การออกเยี่ยมบ้าน ครอบคลุมนักเรียนทุกคนของโรงเรียนเมืองจากวิทยา คิดเป็น100%ตัวบ่งชี้ 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โรงเรียนเมืองจากวิทยามีการจัดระบบงานและกิจกรรมที่ส่งเสริมความประพฤติให้เหมาะสม มีความรับผิดชอบต่อสังคม และความปลอดภัยให้กับนักเรียน นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน ครูที่ปรึกษาได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อศึกษาข้อมูลนักเรียนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการใช้สารเสพติด และบันทึกผลการคัดกรอง เพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดต่อไป ตัวบ่งชี้ 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัส โรงเรียนเมืองจากวิทยาได้ดำเนินการคัดกรองและรายงานข้อมูลสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัส ภาคเรียนละ1ครั้ง 3. มาตรการด้านการรักษา ตัวบ่งชี้ 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนเมืองจากวิทยาได้ดำเนินการกำหนดแนวนโยบายในการรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นดังนี้ 1. กำหนดนโยบายของสถานศึกษา 2. แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินบำบัดรักษา 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา 4. มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ ตัวบ่งชี้ 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนเมืองจากวิทยาดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษาโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้คำปรึกษาแก่นักเรียนและผู้ปกครอง 2. เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า 3. เพื่อจัดกิจกรรมบำบัดรักษากลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า 4. เพื่อกำกับดูแลนักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ 4.1 สถานศึกษามีตู้แดงเสมลักษณ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนเมืองจากวิทยาได้ดำเนินการจัดทำตู้เสมลักษณ์เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา โดยมีตู้แดงเสมลักษณ์ติดตั้งตู้เสมลักษณ์ตามจุดต่างๆในสถานศึกษา ตัวชี้วัด 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมลักษณ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนเมืองจากวิทยามีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนรวมกลุ่มกันเพื่อจัดตั้งชุมนุมชมรมเสมลักษณ์เพื่อป้องกันการแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมลักษณ์ 2. รับสมัครนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมชมรมเสมลักษณ์ 3. การดำเนินกิจกรรม 4. มีการสรุปผลการดำเนินกิจกรรมชุมนุมเสมลักษณ์ป้องกันยาเสพติด 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ 5.1 สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนเมืองจากวิทยาได้ดำเนินการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยได้กำหนดนโยบาย โครงการ มาตรการ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียนสีขาว ตัวบ่งชี้ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนเมืองจากวิทยามีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ด้านยาเสพติดเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และมีบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม ตัวบ่งชี้ 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนเมืองจากวิทยาเข้าร่วมลงนาม MOU กับภาคีเครือข่ายต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนเมืองจากวิทยา โรงเรียนบ้านโนนปีบ โรงเรียนบ้านโนนอุดมนพดลอุปถัมภ์ โรงเรียนเมืองยางคุรุราชอุทิศ หน่วยงานอำเภอเมืองยาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเมืองจาก สถานีตำรวจภูธรเมืองยาง องค์การบริหารส่วนตำบลโนนอุดม หมู่บ้านเมืองจาก หมู่บ้านเมืองเก่า บ้านเมืองบัว บ้านเมืองไผ่น้อย และบ้านโนนสะอาด ตัวบ่งชี้ 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU โรงเรียนเมืองจากวิทยาได้ประสานความร่วมมือและประสานเครือข่ายกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษาดังนี้ 1. ภาคีเครือข่ายกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองจาก เช่น การให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้กับนักเรียน 2. ภาคีเครือข่ายกับสถานีตำรวจภูธรเมืองยาง ประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียน กลุ่มเสี่ยงภาคเรียนละ1ครั้ง
ตัวบ่งชี้ 5.5 สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี จะมีการกำกับติดตามประเมินผลทุกระยะ โดยรายงานผลตอนประชุมครูประจำเดือนทุกเดือน และรายงานผลเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการดำเนินงานตามแผน โดยจะทำเป็นรายงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข
นวัตกรรมโรงเรียนสีขาว การพัฒนาสถานศึกษาสีขาวสู่ความปลอดภัย โดยใช้รูปแบบ MV ปลอดภัย โรงเรียนเมืองจากวิทยาดำเนินงานโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายให้เกิดภาพความสำเร็จนั้น โรงเรียนจึงคิดค้นและพัฒนารูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศขึ้น โดยใช้รูปแบบ MV ปลอดภัย ในการพัฒนาสถานศึกษาสีขาวสู่ความปลอดภัย ได้ใช้วงจร PDCA มาใช้กำกับในการพัฒนาประสิทธิภาพและคุณภาพของนวัตกรรม มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ M Management เป็นระบบการจัดการทรัพยากรบุคคลในสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม เพื่อส่งผลให้ผู้ปฏิบัติงานได้รับการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ V Vision วิสัยทัศน์โรงเรียนเมืองจากวิทยา สร้างความปลอดภัยวิถีใหม่วิถีคุณภาพ P Plan วางแผนการดำเนินงาน ผู้บริหารแต่งตั้งคณะทำงาน ประชุมมอบหมายคณะทำงาน สร้างความรู้ความเข้าใจ และสร้างความตระหนักให้แก่นักเรียน ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง เพื่อรับทราบนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวสู่ความปลอดภัย จัดทำแผนการกำหนดเป้าหมาย 3 ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม และสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในสถานศึกษาและหน่วยงานภายนอก L Learning เรียนรู้ศึกษาข้อมูล นักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง ศึกษาหาข้อมูลที่หลากหลายในการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวสู่ความปลอดภัย O Observe สังเกต เฝ้าดู คณะทำงานเฝ้าสังเกตภัยที่จะเกิดขึ้น ประเมินความเสี่ยง นำมาวิเคราะห์ หาแนวทางในการแก้ไข เก็บรวบรวมข้อมูล รวมทั้งนำผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และโครงการสถานศึกษาปลอดภัยในปีการศึกษาที่ผ่านมา ร่วมกันออกแบบนวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อกำหนดนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร D ดู ลงมือปฏิบัติแก้ปัญหา สถานศึกษาจัดทำคู่มือความปลอดภัย อบรมนักเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้เรื่องยาเสพติดและความปลอดภัยในสถานศึกษา ดำเนินงานตามมาตรการความปลอดภัย 3 ป คือป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม P Presentation นำเสนอผลการดำเนินการต่อผู้บริหาร การดำเนินงานการติดตาม กำกับ นิเทศ งานสถานศึกษาสีขาวสู่ความปลอดภัย เมื่อดำเนินการครบตามระยะเวลาที่กำหนดในแผน คณะทำงานนำเสนอผลการปฏิบัติงานต่อผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
A Assessment ตรวจสอบประเมินผลการดำเนินงาน ประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวสู่ความปลอดภัย ทั้งตรวจสอบดูว่าเมื่อปฏิบัติงานตามแผน หรือการแก้ไขปัญหาตามแผนแล้ว ผลลัพธ์เป็นอย่างไร สภาพปัญหาได้รับการแก้ไขตรงตามเป้าหมายที่กลุ่มตั้งใจไว้หรือไม่ I Improvement ปรับปรุงแก้ไข ผู้บริหารและคณะกรรมการร่วมดำเนินการปรับปรุงแก้ไขผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวสู่ความปลอดภัยที่ยังไม่สำเร็จ และพัฒนาผลการดำเนินงานที่เป็นไปตามเป้าหมายให้มีประสิทธิภาพ และรายงานผลต่อสาธารณชนให้ได้รับทราบผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานทำให้โรงเรียนเมืองจากวิทยามีผลงานได้รับการยกย่องเป็นองค์กรที่ดำเนินงานด้านความปลอดภัย การป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด โดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้แก่ 1. โรงเรียนเมืองจากวิทยาได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 2. ได้รับรางวัลผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีเด่น กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา 3. โรงเรียนเมืองจากวิทยาได้รับรางวัลเหรียญเงิน เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปี 2566 จากกลุ่มพื้นที่การศึกษาเขตตรวจราชการที่ 13 4. โรงเรียนเมืองจากวิทยาได้รับรางวัลชนะเลิศการคัดเลือกสถานศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีงบประมาณ 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 5. ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับภูมิภาค 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2566 เรื่อง การบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ เข้มแข็ง และยั่งยืน โดยใช้รูปแบบ Stronger Plus I Model จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา